สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับทางทีมงานสุมหัวมิวสิคออนทัวร์ครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้เรามาดูการตั้งค่าว่าทำไมโปรแกรมคาราโอเกะของผมมันไม่ดังทำไมโปรแกรมคาราโอเกะของผมเสียงอย่างงุ้นเสียงมัน ไม่ออกอย่างนี้อย่างนี้นะครับ คลิกเข้าไปที่โปรแกรมตัวโปรแกรมกันเลยนะครับ Extremekaraoke นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Soundfont นะครับ ให้มันโหลด Soundfont นะครับ กดโหลด Soundfont เราจะเลือกอยู่ที่ Multi Soundfont เพราะผมใช้ Soundfont หลายตัว ถ้าเราใช้ Soundfont หลายตัวให้เลือกใช้ Multi Soundfont นะครับ ผมจะโหลดจะเลือกใช้โปรแกรมเลือก Soundfont ที่ผมจะใช้งานก็คือ ที่ผมมีอยู่นะครับ ผมจะใช้ตัวไหนก็ คลิกบวกนะครับ อย่างเราจะใช้ตัวไหนบ้างก็คลิกบวก ถ้ายังไม่มี Soundfont ขึ้นมาครับ คลิกบวก เสร็จปุ๊บ มันจะเข้าที่เราเข้าไปดูที่โปรแกรม Extremekaraoke นะครับที่เรามีอยู่นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Soundfont นะครับ แล้วก็ไปเลือก Soundfont ได้เลยนะครับ ยังไง ของผมก็ขอบคุณสำหรับป๋าเปียกบางปูนะครับ ได้ Soundfont ให้ ผมใช้ Soundfont ของพี่เปียกบางปูนะครับ กับ Soundfont ของผมเองนะครับ พอเราชี้ได้โปรแกรมได้ Soundfont ที่เราต้องการปุ๊บนะครับ ชี้ไปตัวสีฟ้านะครับ ใส่มันแล้วก็กด Open ได้เลยนะครับ แล้วมันจะ add เข้ามาที่นี่ แล้วเราก็ กดตกลงนะครับ มันก็จะ add เสร็จแล้วนะครับ add เสร็จแล้ว ถ้าเราอยากจะให้ชัวร์ว่าเสียงดังชัวร์คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งที่หน้าโปรแกรมนะครับ ก็ไปที่ MIDI ขาออกแล้วก็ เห็นไหมครับคลิกขวา MIDI ขาออกแล้วก็ให้เป็น Soundfont MIDI Port มันก็จะ run โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังแล้วนะครับทีนี้ลองดูครับ โอเคดังแล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ